โอ้ย เก็บ กระหล่ำปีดีฝ่า กระหล่ำปี วันนี้มันก็กี่ต้นวะเนี่ย กระหล่ำปีหัวนี้อ่า เราใช้ยาอย่างดี เดี๋ยวจะเก็บกระหล่ำปีไปเรื่อยๆร้องเพลง ร้องเพลงให้กระหล่ำปีฟังดีปีนี้รู้สึกว่าจะมีหนอนยังไงก็ไม่รู้ เปลี่ยนอันดีฝ่า อันนี้ใบมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ดูกระหล่ำปีด้านหน้าดีฝ่า กระหล่ำปีอันนี้เป็นไงบ้าง กระหล่ำปีอันนี้รู้สึกว่าหนอนจะมีสองตัวด้วยกันนะเนี่ย โอ้ยต้องเอาไป ล้างต้องเอาให้ดีก่อนนะเนี่ย ก่อนเอาไปขายให้กับประชาชนเนี่ยมันสองตัวละสงสัยเราต้องหา ยามาฉีดนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเราเก็บกระหล่ำปีดีกว่าเก็บกระหล่ำปี ให้เต็มกระเป๋าเรานี่แหละ เต็มไหมจะเต็มละเต็มสี่สิบกิโล อ่าไปเช็คกระเป๋ามาเต็มสี่สิบกิโล เก็บไป เฮ้ยกระหล่ำปีอันนี้ เฮ้ยทำไมกลีบมันสวยจังดูดิกลีบมันสวยมากอ่ะอุ้ยเดี๋ยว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  ชอบชอบชอบอันเนี้ย ขายมีราคาแน่ๆเลยขายได้ราคาดี แต่กระหล่ำปีนี้รู้สึกว่าน่าจะซีดไปนิดนึงฟาร์มนี้ก็ไม่ใช่ใครอ่ะ ก็ชาวานเองชาวานเป็นเจ้าของฟาร์มนี้ ดูดิ คนงานคนงานเยอะแยะ นี่อ่าจ้างมาเก็บเองนะเนี่ย เนี่ยคนงาน คนงานหมดเลยเห็นไหม เนี่ยแหละคือเราจ้างมาทำฟาร์มด้วยกัน ไงล่ะ โอ้ เจ้าของฟาร์มอ่ะทุกของฟาร์มเราเอง นะ โอเคเสร็จแล้วเราไป ล้างกระหล่ำปีดีกว่าเดี๋ยวไปล้างกระหล่ำปีดีกว่าทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปคันนี้แหละ ก็ไม่มีคันไหนนอกจากคันนี้เปลี่ยน เก้าห้าห้า เฮ้ย ไม่ใช่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าเจ็ดไม่ใช่อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปล้างหินกัน เออเปิด จี พี เอส เองได้ไหมเปิดเพลงไม่ได้นี่หว่าเพราะเราไม่ได้ติดตั้งวิทยุ ใช่ไหม เราไม่ได้ติดตั้งวิทยุเราเปิดเพลงไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปล้างหิน ไปล้างหินดีกว่า เฮ้ย เราจะล้างหินได้ไหม มัน ว่างอยู่ประมาณสามกิโล น่าจะล้างได้อยู่ กระเป๋าเราว่างอยู่ เมื่อกี้ว่าล้างอะไรนะ เหมือนแบบชวานพูดผิดยังไงก็ไม่รู้ เราจะไปล้างหิน ล้างกระหล่ำปีนี่หว่า ก็ทำเป็นระบบระเบียบนะ โอ้ย หนอนเยอะแยะเลย หนอนเยอะแยะเลย เราล้างเสร็จเราก็ได้กระหล่ำปีละ กระหล่ำปีที่แสนสะอาดสะอาด พร้อมที่เราจะไปบรรจุแพ็คกันแล้ว และเราก็จะไปบรรจุแพ็คกัน หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปลงตลาด เอาไปขายลงตลาด เท่านี้เราก็แบบมีเงินแล้ว ใช่ไหม อุ้ย กระโดดลงน้ำ ทำไมเนี่ย ล้างต่อ ล้างไปเรื่อยๆจนหมดทุกหัว และได้กระหล่ำปีสดที่สะอาด อร่อยถูกหลักอนามัย พร้อมไปแพ็คกันไง นี่แหละ เดี๋ยวล้างให้หมดเนี่ยแหละ อุ๊ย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 หนอนเยอะ อันนี้หนอนเยอะ เดี๋ยว อันนี้ใบไม่สวยเลย โยนทิ้งไว้ ยังไง โอ้โห กะหล่ำปีมันสะอาดจริงเลยนะ เฮ้ย เบาๆหน่อยล้างอยู่ เฮ้ย กะหล่ำปีอันนี้สะอาดมากเลย แทบไม่ต้องล้างเลยอะ ดูดิ เอ้ย อะไรครับเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีคนมาล้างเรื่อยๆเลยนะ แต่เราก็จะล้างใกล้จะเสร็จละ ใกล้ใกล้จะเสร็จละ เฮ้ย กะหล่ำปีอันนี้สะอาดเหมือนเคยนะเนี่ย กะหล่ำปีไม่ใช่เคย เดี๋ยวนะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป แพ็คกะหล่ำปีอันแสนสะอาดของเราดีกว่า เอ๊ะ จำรถคันไหนวะ รถคันไหนของเราวะเนี่ย จำไม่ได้ คันนี้ปะ น่าจะคันนี้แหละมั้ง ไม่น่าใช่ เมื่อกี้เจ้าของเขาวิ่งไปแมปแมปนี่เองอะ เออ ชวานจะขึ้นคันไหนได้บ้างอะ อ๋อ นี่ไง เก้าห้าห้า รถของชวาน ขึ้นคันนี้ดีกว่า เราก็ต้องขึ้นรถเราสิ เฮ้ย ขอเฉี่ยวหน่อยแล้วกัน อุ๊ย กระจกแตก แตกอย่างง่ายอะ กระจกแตกต้องไปซ่อมซะหน่อยละ ไป โอ้โห รถยังบุบอะ เราไปแพ็คดีกว่า จะไปเติมน้ำมันตรงไหนได้บ้างเนี่ย น้ำมันจะหมดถัง หมดนี่เข็นเลยนะ โค้งเยอะหน่อยโค้งอันตราย โอ้ยคนเยอะว่ะ คนเยอะนี่ว่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมีอยู่แล้วไงอยากเปิดแบบเปิดขาย
เดี๋ยวเราจะทำการล้างกะหล่ำแพ็คกะหล่ำ
เยอะกว่าสี่ล้านอะเอาจริง
จริงมันเป็นรถตั๋วไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหม กูจะตายแล้วฮัลโหล
โอ้ยหนูไม่จะสั่งฟังเหรอน้องแหว่งว่ะเฮ้ย
เออไอเชี่ย
ดูแต่งดูการแต่งตัวดิ
คนเยอะตรงเนี้ย
ชอบ
เดี๋ยวเราล้างให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปขาย
กระท่อมทรงทรงเดิมดีกว่า
ไม่
กู
รอตายแล้ว
เขาเลยปล่อยบ้างไง
กะหล่ำก็คนงานเยอะแยะคนงานแบบ ล้างกะหล่ำเยอะแยะถอยมาถอยมา
ถอยมา
โตโยต้าถอยมาโตโยต้าถอยมาถอยมาถอยมาอีกถอยมาอีกเออพอละพอละ พอละพอละโตโยต้าเกินละเกินละถอยมาขนาดนี้ก็เกินละ โอ้โห
เฮ้ยไปเลยไปเลย เฮ้ย
น้ำเลนมาเต็มเลย
ไปเลยไปเลย
น่าจะอย่างนี้น่าจะต้องหักเงินนะเนี่ย
เมย์ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ
ก็มึงไม่ช่วยกูมึงจะมาพูดทำไม
เขาก็คือจะทับแล้วเด้อ
ทับเลย
ชิงสิทธิ์กันใช่ไหม
ไอช็อปไอช็อปสองร้อยไอช็อปไป
นี่เรากำลังแพ็คใกล้จะเสร็จแล้ว
รู้จักกันเฉย
โอ้ยถุงหมดอ่ะเอาถุงไหนได้บ้าง
ชื่อโบมากระชอบแล้วก็มากระชอบ
เออ
ฉากนี้เป็นฉากที่วุ่นวายที่สุด
เหมือนขึ้นรถสักทีเถอะ
เกินไม่ได้เว้ย
ถอยไม่ถอยไม่อีกถอยไม่อีก
เนี่ยโอ้
สองเก้า
พี่เสกพี่เสก
เลยรถคันนี้ กดผิด ตายหมู่เลยสังหารหมู่
ชอบชอบนะไอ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 ชอบชอบ
กะหล่ำปีแพ็คของเราอันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรา ไปตลาดดีกว่า เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแต่น้ำมันก่อนอื่นเลยนั่นก่อนอื่นเลยน้ำมันเราใกล้จะหมดละถึงไหมเนี่ยน่าจะถึงอยู่นะ แถวนี้มีปั๊มไหม อ่าคงไม่มีปั๊มหรอกข้างใน สวัสดีสวัสดีชาวโลกที่กำลังล้างกระหล่ำอยู่อุ้ยเดี๋ยวชน มัวแต่แบบหันสวัสดีเขาเออไม่น่ามองรอบกระจกเลย ข้าวสักหน่อยไม่เกี่ยวไม่ได้ เรากระเป๋าเต็มแล้ว รถใส่ของไม่ได้ ไม่มีช่องใส่ของให้สำหรับรถคันนี้ ว่าเบรกดีจังเลย เดี๋ยวต้องไปใส่น้ำมันเบรกมาเพิ่มแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเบรกมันก็เริ่มน่าจะ เริ่มน่าจะเบรกไม่ค่อยอยู่ละ รับเติมน้ำมันสองร้อยครับ อ่า เติมน้ำมันสองร้อยเหรอ มา เดี๋ยวเติมให้สองร้อย อันนี้ไปไหนมาเหรอ เออ พอดีไปทำ อ่ากระหล่ำมา ตอนนี้มีกระหล่ำแพ็คสนใจไหม อ่า ไม่สนใจ ลองเอาไปลงตลาดดูดิ เออกำลังเอาไปลงตลาดอะ โอเคขับรถดีๆ เสร็จเรียบร้อยสองอ่ะสองร้อยแหมไม่สตาร์ทรถ รถจะไปได้ไงเนี่ย ทำไมเด็กปั๊มเสียงเป็นแบบนั้น เรางงมาก รถเรายังเป็นรถแบบคนจนอยู่ ยังไม่สามารถเปิดวิทยุได้ น่าเศร้าใจจังเลย ดูพังก็พัง รถมันแบบกระหล่ำปีคนจนนะนะถึงแล้ว เข้าสู่ดินแดนแห่งตลาดแห่งธรรม ตลาด ตลาดนี้เป็นตลาดที่ขายได้ราคาดีที่สุด เอ๊มีคนมาขายก่อนเราอีก จะบอกแล้วว่าตลาดเต็มแล้วอะขายกันเยอะขนาดนี้อะน่าจะเต็มแล้วแน่ๆเลย
กูรู้ชะตากรรมกูแล้ว กูขึ้น
ไม่เอา
กูก็รู้ชะตากรรม
เราลุมก็ได้
อ่าได้ห้าพันเก้าอืม พอค่าน้ำมันอยู่ ไปทำต่อดีฝ่า แต่ก่อนอื่นเลยชอบไปทำซีรีส์แบบนี้ อย่าลืม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับชาวานด้วย และเดี๋ยวชาวานจะมาทำอ่า เดอะซีรีส์สนุกๆ ให้รับชมกันคราวนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนต่อไปนะทุกคน
หมอเราอ่ะ
กินกระหล่ำอันนี้
หนูว่าลุงไม่นับเลยนะที่อยู่ตรงนี้ดำๆเปิดนะ
รู้สึก
ลุงมือล่าสุด
ไม่ไม่คือตอนนี้ใครมีน้ำอาหารแล้วตอนนี้กูจะแก่แล้วฮัลโหล
พี่เจสันเหม่อเหรอ
ใช่ใช่
กูจะตายแล้วฮัลโหล
โอ้ยฮัลโหลไม่เจสันฟังเหรอน้องแหว่งว่ะเฮ้ย
เอ้าใจกระท่วม
เออไอเชี่ย
ดูแต่งดูการแต่งตัวดิ
คนเยอะตรงนี้แต่เราล้างให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปขาย
กระท่อมทรงทรงเดิมดีกว่า
ไม่
กูรอตายแล้ว
เจ็บหัวเจ็บหัว
เจอกัน
ใช่
เขาเลยปล่อยบ้านไง
กำลังจะไปเปลี่ยนเพราะว่า
Action Action โอ้ยเก็บกระหล่ำปีดีฝ่า กระหล่ำปี วันนี้มันก็กี่ต้นวะเนี่ย